CASA นะครับ ที่ในส่วนของเครื่อง CASA เนี่ยก็จะมีสไลด์ของเขาเองเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า Standard Count Chamber Slide นะครับ ตามที่เห็นในภาพนี้ในในในวิดีโอนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีอยู่สอง สองส่วนสามารถ หนึ่งส่วนสามารถใช้ได้หนึ่ง sample นะครับ ก็คือหน้า A และหน้า B นะครับ สมมติว่าเรามี สองคนแล้วก็สามารถใช้หน้า A คนแรกหน้า B คนที่สองได้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการหยดตัวอย่างลงไป หก ไมโครลิตรนะครับ ก็ลองใช้ sample เดิม แล้วก็หยดลง ตรงปลายช่องตรงนี้นะครับ นะครับ แค่นี้ รอสักนิดหนึ่งนะครับ ให้น้ำเชื้อเขาเดินทาง ให้เต็ม area ของเขานะครับ Concentration Mortality และอื่นๆ ในส่วนโปรแกรมนี้ก็จะใช้ในการวิเคราะห์ Morphology นะครับ โอเคในส่วนแรกเราจะวิเคราะห์ Mortality Concentration ก่อน แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา ต้องเปิดต้องเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปิดก่อนเนี่ย มันจะไม่สามารถใส่ ตัวอย่างได้นะครับ ทีนี้ตัวอย่างเราจะใส่โดยให้ตัวหนังสือนะครับ หันหัวมาหาเราแบบนี้ นะครับ คือหน้า A ผมว่าหน้า A เนี่ย เห็นไหมฮะ อ่า หน้า A แบบนี้นะครับ ก็หันหน้าเข้าหาเราแบบนี้ แล้วก็วางลงตรง โหลด loader นะครับ แล้วก็ปิดลงแค่นี้นะครับ แล้วก็กดโหลดเข้าไปหนึ่งครั้ง ทีนี้เราก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการโฟกัส มันก็เสมือนกล้อง จุลทรรศน์เราเลย ปรับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ดู ชัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เช็คความพร้อมนะครับ ขึ้น acceptable หรือยัง จะเป็นลักษณะสีสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้ายังเราก็กด auto one shot หนึ่งครั้ง ก็จะก็จะได้ ขึ้น acceptable ก็คือแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ ไอ ดี คนไข้ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็มาเช็คว่าแสงของเรากับสเปิร์ม มีการ overlay กันหรือเปล่าคำว่า overlay ก็คือ ในส่วนของแสงสีแดง ครอบคลุมในส่วนของหางสเปิร์มแบบนี้ไหม โอเคเรียบร้อย เราก็ทำการ ถ่ายภาพนะครับ ทีนี้ในการถ่ายภาพมี สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ย เราอาจจะเป็น Capture เอง หรือว่าใช้ Auto Capture ในส่วนของ ตรวจปกติเราก็จะใช้ Auto Capture ไปเลยนะครับ สัก ห้า area แล้วก็กดตรง Auto Capture ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเซฟ กดเซฟเลย อันนี้ในส่วนของ Concentration แล้วก็ Motility ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะดูผลเราก็คลิก View Report ดูว่าผลเขาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ประมาณนี้